อุ้ย
<laughs> เธอเป็นอะไร
อาจารย์
เธอเป็นอะไรของเธอ
คุณผู้ชม
เห็นไหมท่านผู้ชมไหมความขลังของเราเนี่ยน้องขวัญจะต้องไหว้เราทุกๆฉากเลยอ่ะ
อุ๊ย เอาอันนี้คือโป๊ะค่ะ
โป๊ะไม่เป็นไรนะฮะ
นึกว่าเปิดรายการอะดู
<laughs>
คือกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่หลาย ๆ เรื่องเลยแบบไม่
เรื่องอะไรบ้างอ่ะตอนนี้ที่คิดตอนเนี้ย
อาจารย์ เดี๋ยวกำลังนึกเมื่อกี้ถึงพูดถึงเรื่องนี่ในไลฟ์สดใน
จ้ะ
Facebook
ว่า
ว่าอาร์มเขาทักมาสวัสดีครับขวัญอาจารย์บอยแล้วก็นึกอยู่แล้วก็
อ๋อ น้องอาร์มเนี่ยเดี๋ยวนะเป็น FC ผมเนี่ยตั้งแต่น้องอาร์มอยู่ประถมอ่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยก่อนผมอยู่อีกช่องนึงอ่ะจานแดงอ่ะ
นครปฐมเลย ค่ะ
นานมาแล้วอ่ะ
อืม
จนตอนนี้น้องอาร์มเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของเพจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเพลงลูกทุ่ง
อืมอืมใช่ใช่
นะถ้าอาร์มดูอยู่นะก็ฝากน้องขวัญไว้ในอ้อมใจ
นี่อาร์มเขาก็ FC หนูก็ชอบแบบว่ารู้จักกันมาหลายปีแล้วเหมือนกันค่ะอาจารย์แบบว่า
ดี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 
คือนิสัยดีมากแต่เมื่อกี้ก็คือเล่นมุกโชว์อาร์มสักหน่อยแล้วกันนะ
ถูกเอาไว้ อันนี้กี่มุกนะมุก
<laughs> เอาอาจารย์ให้เป็นอย่างนั้นเถอะ
โอเคเป็นมุกเราเข้าใจกัน
แล้วดูเป็นตลกมากเลยเมื่อกี้แล้วคือ
นี่ยัง
สวัสดีแล้วก็ตกใจเอ้ย
ดีนะ ไม่ใช่อาจารย์บอยเคยจัดรายการนะแล้วพิธีกรอีกคนนึงอ่ะเผลอตัวยืนขึ้นมาสวัสดี
เอาเหรอ ดีนะแล้วหนูไม่พูดคือ สวัสดีแล้วดีนะไม่พูดว่าเข้ารายการเหมือนเดิม
ไม่เปิดรายการซะเลย
เปิดรายการเหมือนเดิม
เรามาเข้ารายการกันต่อ
คุณผู้ชมกลับมาค่ะกลับมา
จ้ะ
ดึงสติตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในช่วงที่2
จ้ะใช่แล้ว
และอาจารย์บอยเนี่ยจะมีเคล็ดลับใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับผม
เคล็ดลับเกี่ยวกับ นี่ใกล้ถึงวันเข้าพรรษา
มันดวงดีไงช่วงนี้จะบอกอย่างนี้เลยว่าท่านผู้ชมครับ ที่จะถึงนี้อาสาฬหบูชาแล้วก็ต่อด้วยเข้าพรรษา
ค่ะ
ถือว่า3เดือนโดยประมาณนี้ช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงดีๆของหลายๆคนเลย
อืม ค่ะ
นะฮะหลายๆคนที่เวลาดวงตกมานานเนี่ยผมแนะนำอันนี้เรื่องแรกนะ
อืม
ที่ยังไม่ได้บอกว่าวิธีว่ายังไงนะฮะเอาเรื่องแรกก่อนเลยหลายๆคนนะฮะเวลาเราดวงตกแล้วเนี่ยผมอยากให้เราทำตลอด1พรรษาตรงนี้
อืม อืม
น้องขวัญเคยได้ยินท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมนะครับให้ชวนเทวดามาร่วมสวดมนต์กับเรา
อ๋อ
อันนี้เรื่องพิเศษนะพิเศษนะผมไม่ได้ตกลงกับที่นี่ไว้ก่อนผมจะเล่าให้ฟังว่าวิธีเนี่ยผมเคยทำ
เคยค่ะเคยได้ยินอยู่ อืม
ก็คือต้องพยายามกำหนดว่าในแต่ละวันตลอด1พรรษาเนี่ย
อ
เราจะไหว้พระสวดมนต์เวลาไหน
ืม อ๋อ
เอาเวลาที่สะดวก
ค่ะ
สมมติขวัญบอกเอาล่ะอาจารย์หนูสะดวก6 โมงเช้าขวัญทำทุกๆวัน6
ค่ะ
โมงเช้า
อืม
แล้วเวลาขวัญจะไหว้พระสวดมนต์นะฮะขวัญต้องตัดอีกชุดหนึ่งข้างๆชุดเหมือนชุดหมอนกราบนะให้กับเทวดาให้กับพระที่จะมาร่วมสวดมนต์กับเรา
อ๋อ ก็คือตัดมาวางไว้เพราะว่าเราต้องคิดว่าเดี๋ยวจะมีองค์เทวดาอะไรมาร่วมสวดมนต์
ใช่ เราสมมุติว่าจะมีเทวดาเนี่ยมาร่วมสวดกับเรา
อืม ค่ะ
เราก็เชิญท่านเนี่ยมาร่วมสวดมนต์
อืม
แล้วเราเนี่ยทำทุกวันตามเวลาที่เรากำหนด
ค่ะ
นะฮะตลอด3เดือนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณทำได้นะครับแล้วสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยสำเร็จได้โดยง่าย
อ๋อ
อาจารย์บอกเคยทำอยู่ครั้งหนึ่งนะปีหนึ่งผมทำนะแล้วปีนั้นนะผมตั้งใจบอกผมจะสวดพระไตรปิฎกด้วย
ค่ะ อืม
ยาวนะพระไตรปิฎกเนี่ย
ยาวมากอาจารย์
ยาวครับแล้วก็สวดชินบัญชรแล้วก็อีกสารพัดเชื่อไหมทำได้จริงๆครับ3 เดือนเต็มๆแล้วดีจริงๆนะแต่อันนี้มันอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าใครที่อยากจะทำก็ทำเถอะนะครับแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
จากนี้ไปผมกำลังจะแนะนำแบบง่ายๆเห็นไหมเรามีแบบง่ายนะเอาแบบง่ายๆก่อน
ง่ายๆ เอาแบบง่ายๆ
ตอนนี้แบบง่ายๆนะในช่วงนี้คือช่วงจากเข้าพรรษาเนี่ยเราจะไหว้พระไหว้เจ้าองค์ไหนดีที่จะส่งเสริมดวงเราเพราะตอนนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็อยากจะส่งเสริมโดยง่าย
อืม ค่ะ อา
จริงๆหรืออย่างน้องขวัญนี่เองเนี่ยน้องขวัญคิดดูนะถ้าเกิดน้องขวัญสามารถขอกับใครก็แล้วแต่ที่สามารถให้เราได้โดยง่าย
อืม อา
ไม่ต้องรอคิว
ค่ะ
ดีไหม
ดี
อันนี้เหมือนกันเรากำลังจะคุยว่าเราจะขอใครที่ไม่ต้องรอคิวแต่เราต้องมีความดีแลกด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดทั้ง7วัน
อ๋อ อา
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะเราจะดูกันว่าแต่ละวันควรจะไหว้ใคร
ค่ะ อืม อา
นะเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนนะครับ
เริ่มวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ในช่วงเข้าพรรษานี้ที่ผมเห็นอยู่ถ้าเกิดคุณไปไหว้หลวงพ่อโสธร
ค่ะ อืม
นะไม่ว่าจะอยู่วัดหลวงพ่อโสธรหรือวัดไหนก็แล้วแต่แต่เป็นพระหลวงพ่อโสธร
อืม
คุณไหว้คุณขอพรนะฮะ
อืม
จำนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธาทรงสมุทรคุณจะสวดบทของท่านก็ได้
อืม ค่ะ
หรือไม่สวดก็ได้แต่ให้อธิษฐานให้ดีขอพรท่านให้ดีถ้าเกิดคุณเกิดวันอาทิตย์
อืม อืม อาวันอาทิตย์ต้องไปไหว้หลวงพ่อโสธร
นะ หลวงพ่อโสธรนะครับส่วนคนที่เกิดวันจันทร์นะฮะวันจันทร์เนี่ยสำคัญเลยเพราะว่าวันจันทร์มักจะโลเล
โลเล
มาอุ้ยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวอยากทำเดี๋ยวไม่อยากทำแต่วันจันทร์นะครับตลอดพรรษานี้ถ้าเกิดคุณสามารถไหว้นะครับขอพรจากพระนะครับที่เป็นพระสังกัจจาย
อ๋อ
อ้วน
พระสังกัจจายน์
คุณขอพรท่านจะขอโชคลาภขออะไรแล้วแต่ขอให้มันอยู่ในหลักของความเป็นจริง
อืม
นะอย่างเช่นสมมุติไม่ได้ทำงานแต่อยากได้เงินจากเขาเรียกจากรายได้อย่างเงี้ยมันก็ยากนิดหนึ่ง
อืม
คุณต้องทำงานด้วยหรือถ้าเกิดคุณอยากจะได้ในเรื่องของโชคลาภอย่าขอจนเกินตัว
ต้องทำงานด้วย ค่ะ ก็คือเอาแต่พอดี
ถูกต้องครับแล้วเวลาไปขอนะฮะพระสังกัจจายนะฮะคุณจันทร์ครับเคล็ดง่ายๆเลยเวลาเราไปเจอพระสังกัจจายองค์ใหญ่ๆนะฮะคุณลูบพุงเลย
ค่ะ
ไปถึงลูบพุงท่าน
อ๋อลูกพุง
ลูบพุงแล้วก็บอกเลยบอกขอนะขอช่วยหนูอย่างงู้นอย่างนี้
อา
นะฮะบางคนนะผมบอกว่าไม่ลูบพุงก็มีนะบางคนนะลูบนิดนึงแล้วไปนวด
โอ้
นี่
นวด
ก็ท่านนั่งขัดสมาธิถูกไหม
อา
จะนวดขาท่านเนี่ยแล้วก็บอก
ๆก็ได้เหมือนกันอ๋อก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันนะนี่คนเกิดวันนี่เคล็ดเนี่ยมันเป็นจากที่ผมเขาเรียกว่า
อืม
รู้มานะครับอาจจะไม่ตรงกับใครเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องมาม่ากัน
ไม่ต้องมาม่า
อย่ามาม่ากันนะเดี๋ยวจะหิวกันนะเพราะบางคนบอกอย่างงุ้นอย่างนี้อย่าไปคิดเยอะ
เดี๋ยวจะหิวนะคะ <chuckles> อืมเฮ้ยจริงๆหนูก็เพิ่งรู้นะคะอาจารย์ว่า
ถูกต้อง
สามารถแบบนวดบีบอะไรอย่างงี้ได้ด้วย
ถูกต้องครับคือบีบบีบแล้วก็พูดไปขอไป
อืม อา
นะครับวันจันทร์แล้วคนเกิดวันอังคารครับวันอังคารนะฮะให้ดีเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
คนเกิดวันอังคารถ้าเกิดคุณจะขอนะฮะให้ขอกับพระปางนาคปรก เราไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของวันเกิดนะ
พระปรางนาคปก
หมายถึงว่าคนเกิดจริงๆวันอังคารต้องเกิดพระนอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดวันนี้ที่เราคุยก็คือว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
ขอพรจากพระปางอะไร
อ๋
หรือองค์ไหน นะครับวันอังคารครับเวลาไปขอพระปางนาคปกให้พกน้ำไปด้วย1ขวด
พกน้ำ 1ขวด
นะครับไปถวายน้ำนะฮะกับพระปางนาคปกแล้วขอพร
ค่ะ
แล้วถ้าใจดีนะทำบุญด้วยเสร็จแล้วก็กรวดน้ำนิดหนึ่ง
อ๋อ อื
กรวดน้ำนิดนึงไม่ใช่ไม่นิดนึงไม่ใช่อย่างนั้นนะกรวดน้ำนิดนึงแบบเราเทเป็นแบบ
ม <chuckles> อา
เป็นพิธีหน่อยนึงนะฮะไม่ใช่โอ้อาจารย์บอยบอกกรวดน้ำนิดนึง
ก็กรวดอ๋อ นิดหนึ่งหยอดนิดหนึ่ง
นางหยดสองหยดแล้วถมไม่ได้
<laughs> ก็คือกรวดน้ำแบบว่าปกติเขาเรียกว่าคือแบบ
นะ ถูกต้องครับถูกต้องครับวันอังคารอย่าลืมนะไหว้พระปางนาคปกแล้วก็ใช้น้ำไหว้นะอย่างอื่นคุณจะไหว้คุณไหว้ไปไม่เป็นไรแต่ให้เพิ่มน้ำนะครับส่วนต่อมาคนเกิดวันพุธนะครับพุธกลางวันกลางคืนเหมือนกันเลย
เล็กๆน้อยๆกรวดน้ำอืม ใช่ อืมใช้น้ำไหว้ ค่ะ อืม เหมือนกัน
อย่าไปคิดเยอะครับกลางวันคืนก็คือพุธด้วยกันนะครับคนเกิดวันพุธนะครับเขาบอกว่าอันนี้แปลกนิดนึงในช่วงนี้อยากให้ไหว้ขอพรจากพระแม่กวนอิม
อืม ค่ะ
นะฮะเห็นไหมจะฉีกไปนิดนึง
หนูวันพุธ
เป็นเจ้าแม่กวนอิมแล้วนะครับคนเกิดวันพุธครับเวลาคุณขอเจ้าแม่กวนอิมนะครับก่อนอื่นคุณอาจจะสวดคาถาท่านนำมอไตซื่อไตปุยคิวโขกคิวหลังกงไตเหลียงกัมกงซีอิมผูสักแล้วแต่คุณ
อืม มีง่ายอีกไหมคะ
นะคุณจะ อันนี้ง่ายสุดแล้วจริงๆมันยาวกว่านี้นะแต่จริงๆต้องนำมาฮุกนำมาฮวบด้วยนะ
อันนี้ง่ายสุดแล้ว
จริงๆอันที่ผมพูดนี้
นำฮุกนำมาฮวบ
นโมกิวโขเลยนะฮะแต่ที่ผมพูดนี้เอาแค่บทสั้นๆช่วงต้น
โอ้โฮเยอะ สั้นๆอืม
นะฮะแล้วขอพรจากพระแม่กวนอิม
ค่ะ
แต่อย่าลืมนะขอพรจากพระแม่กวนอิมแล้วนะครับคุณจะได้แล้วคุณต้องแบ่งปันด้วย
อืม อ๋อ
เพราะพระแม่กวนอิมเป็นเจ้าแม่ที่ให้กับให้
อ๋อ
สมมติน้องขวัญบอกเนี่ยเจ้าแม่ขาให้หนูได้งานเยอะๆขอน้องขวัญได้งานเยอะๆน้องขวัญต้องแบ่งปันด้วย
อ๋อ
อย่างเช่นอาจจะแบบซื้อขนมนมเนยไปฝากเด็ก
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือมีการให้ด้วยแล้วสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยมันจะดีมาเรื่อยๆ
ค่ะๆ อ๋อมันก็จะดีมาเรื่อยๆ
ถ้าเกิดคุณรับอย่างเดียว work ไหม
ใช่ไม่ work
มันก็ไม่ดี นะ
อืม
วันพุธแล้วนะครับก็เกิดต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับคนเกิดพฤหัสบดีเนี่ยมักจะอย่างงุ้นอย่างนี้
พฤหัสบดี
เป็นคนที่ชอบแบบเขาเรียกวางกฎเกณฑ์
วางกฎเกณฑ์
เพราะพฤหัสบดีครับถ้าเกิดคุณจะไหว้คุณจะขอพรให้บังเกิดในเรื่องของโชคลาภณปัจจุบันหรือในสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้ได้งานเยอะๆเลยนะครับ
อืม อืม อืม
พฤหัสบดีครับผมแนะนำว่าไปไหว้ขอพรจากพระนอนบ้าง
อ๋อพระนอน
นะครับพระนอนนะวัดไหนก็ได้จะเป็นพระนอนจักรีหรือพระนอนที่วัดบวรก็ได้นะฮะพระนอนที่ไหนก็ได้เขาเป็นพระนอนนะครับเวลาคุณไหว้คุณขอพรเสร็จแล้วนะครับไปที่ตรงปลายเท้าท่าน
ค่ะ อ๋อ
นะฮะแล้วไปกราบไปขอพรจากตรงนั้นอีกรอบหนึ่ง
อืม
ก็คือนั่งไหว้ปกติ
นั่งไหว้ปกติก่อน
ที่เขามีที่ไหว้ปกติเสร็จปุ๊บเขามีปลายเท้าอยู่
ค่ะ อา
ปลายเท้าของพระนะฮะ
ก็เดินไป
คุณไปไหว้ขอพรตรงนั้นก็คือไปกราบไปขอพรตรงนั้น
อ๋อก็คือจะดีเลยสำหรับวันพฤหัสบดี
ถูกต้องครับคนพฤหัสบดีนะที่ผมพูดเนี่ยประมาณ1หรือ2เดือนนี้เท่านั้นนะ
อ๋อ1-2เดือนนี้เท่านั้น
ใช่เพราะว่าของพวกนี้มันจะเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะฮะพฤหัสเสร็จแล้วก็ต่อมาคนเกิดวันศุกร์นะฮะวันศุกร์สุขกันเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ สุกัน
จริงๆ รู้สึกไหมคนเกิดวันศุกร์ก็จะมีความสุขตลอด ผมเจอมาเยอะนะแบบจะอะไรก็ไม่รู้แบบ
จริงเหรอ
มองอะไรก็สนุกไปหมดนะผมก็ไม่รู้ว่าเขา
อ๋อ
สารเขียวหรือเปล่า
<chuckles>
<laughs> คนเกิดวันศุกร์เล่นสารเขียวเปล่าไม่ใช่มั้ง
สารเกี่ยว ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ละมั้งนะ
<chuckles> เขาอาจจะมีความสุขมาจากข้างในจริงๆอะไรอย่างงี้อาจารย์
ใช่โอเคนะฮะ วันศุกร์ครับวันศุกร์เนี่ยอันนี้นิดหนึ่งก็คือว่าขอพรนะฮะอยากให้ไปขอพรจาก
อืม
พระพุทธชินราช
อืมพระพุทธชินราช
เคยเห็นไหม ก็จะมีเขาเรียกจะมีสวยๆเป็นแหลมๆพระพุทธชินราชเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของไฟ
ค่ะๆอ๋อ
ผมมองนี้นะผมมองไปเกี่ยวข้องกับไฟปุ๊บคนเกิดวันศุกร์เวลาคุณไปขอเนี่ยคุณจะได้ขยันคุณจะได้มีไฟการทำงานเพราะคนเกิดวันศุกร์บางทีชิลเกินไป
ค่ะๆอ๋อ ฮัลโหล
ก็ชิลละลาละลาปุ๊บบางทีเนี่ยมันเสียการเสียงาน
<chuckles> อ๋อ
นะฮะเพราะดีที่สุดไหว้ขอพรจากพระพุทธชินราช
ค่ะ
แล้วการขอพรพระพุทธชินราชนะฮะเป็นไปได้ให้จุดธูปจุดเทียนด้วย
อืม อ๋อ
คุณจะได้มีเตโชธาตุ
ค่ะ
จะได้ burn
อ๋อจะได้เบอร์
เพราะถ้าเกิดคุณไม่ burn นะฮะเวลาคุณไหว้เนี่ยคุณไหว้มือเปล่าสมมุติ
อืม
มันไม่เกิดอะไรสักเท่าไหร่
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามักจะเขาเรียกนะ เรื่องของโลกร้อนเรื่องของฝุ่น
ค่ะ
PM เขาบอกมักจะไม่ค่อยจุด
อา
ธูปเทียน
ธูปเทียน
ถูกไหมฮะแต่ว่าอันนี้จุดเถอะเพราะว่า
อืม
คุณต้อง burn คุณต้องเรียกว่ากระตุ้นดวงของคุณเพราะบางคนน้องขวัญรู้ไหมว่า
อา ค่ะ
ไม่ได้กระตุ้นดวงด้วยการจุดพวกนี้เนี่ยทำให้ดวงเนี่ยเอื่อยเฉื่อย
อ๋อ
มันจะเฉื่อยมันจะขี้เกียจถูกครับ
ไปเรื่อยอย่างงี้ขี้เกียจ
ต่อมานะฮะอีกวันหนึ่งก็คือวันเสาร์
วันเสาร์
เห็นไหมจะครบ7วันแล้วเห็นไหม
จะครบแล้วครับแป๊บเดียวเอง
เพราะผมเร็วไงผมบอกแล้วว่าอันนี้เราจะเอาหลักสูตรเร่งด่วน
<chuckles> ใช่ๆง่าย
ถูกไหมอันนี้แบบง่ายๆใช่ไหมฮะวันเสาร์ครับวันเสาร์ถ้าเกิดเป็นไปได้นะฮะ
ๆอืม
ไหว้ขอพรจากพระปางอุ้มบาท
ค่ะ
นะอุ้มบาทนะ
พระปางอุ้มบาตรอ๋อ
ที่จริงๆเป็นของวันพุธนะทำได้ใช่ไหมฮะแต่ให้คนวันเสาร์นี้ไปไหว้ขอพร
อ๋อค่ะๆ อ๋อ
นะครับเพราะอะไรครับเพราะเสาร์ในช่วงนี้ในประมาณเดือนตรงนี้
ค่ะ
เสาร์จะมีปัญหาเรื่องการทำมาหากิน
อ๋ออืม
รายได้จะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไหว้พระปางอุ้มบาทเนี่ยรายได้คุณจะได้ดีจะได้ปกติขึ้นมา
อ
แล้วเวลาไปไหืว้พระปางอุ้มบาทนะถ้าที่ไหนเขาสามารถใส่เงินในบาทได้ให้ใส่ไปด้วย
ม ให้ใส่ไป
ไม่ต้องเยอะหรอกบาท 2บาทก็ใส่ไปแต่ให้ใส่เป็นพิธีเพื่ออะไรครับเพราะคุณจะได้มีโชคลาภคุณจะได้มีดวงในเรื่องการงานคุณจะได้ไม่ตกงาน
เล็กๆน้อยๆ เออ อา อืม ค่ะ
คุณจะได้มีงานเข้ามาเรื่อยๆ
อ๋อมีงานเข้ามาเรื่อยๆวันเสาร์
นี่แหละวันเสาร์ เพราะไม่งั้นวันเสาร์นะน้องขวัญรู้ไหมว่าในช่วงเนี้ยที่
ค่ะ
จะเกิดขึ้นเนี่ยเดือน2เดือนเนี่ยงานจะชะงัก
อืม ติดๆอย่างงี้เหรออาจารย์
ติดขาดจนเกิดวันอะไรอ่ะรอดไป
วันพุธ รอดไป
<laughs> พุธกลางวันกลางคืน
พุธกลางคืนค่ะ
เห็นไหมเรากลางคืนด้วยกัน
อ๋อ
นะแต่มันก็ราหูเพราะเวลาเห็นพวกเราสองคนนะฮะนั่งตัวกลมอย่างนี้ไม่ต้องตกใจเพราะเราเป็นชาวราหู
<chuckles> ราหู
ไหมราหูต้องกลมๆ
ใช่
ราหูต้องผมบางๆแต่ไม่จำเป็น เห็นไหมเพราะแล้วพุธกลางคืนเนี่ยจะบอกว่าจะมีเซนส์ตรงนี้แล้วสังเกตไหมน้องขวัญเนี่ยตอนหลังเริ่มละเริ่มมีเซนส์ในเรื่องของ การดูดวงบ้างละ
<chuckles>
เริ่มละ
เอาจริงๆนะคะอาจารย์หนูจะเล่าให้ฟัง
จ้ะ
หนูกลับไปที่ห้องใช่ไหมแล้วไปหลับโอ๊ยไปนอนฝันว่าดูดวงคนเยอะแยะไปหมด
ที่นางจัดรายการจนเอาไปฝันแล้วอ่ะ
ไปฝัน และจะรู้ไหมเราฝันอะไรฝันทั้งคืนนะฝันยันเช้ามืดอะ <chuckles> คือรู้สึกว่าอารมณ์แบบหลับๆตื่นๆว่าดูหมอตลอดเลย
จริงแม่นด้วยนะ
<chuckles> งงมาก
แบบมัน
นี่แล้วหนูทักมาหาพี่บอลนะพี่บอลที่เป็นครีเอทีฟรายการพี่หนูฝันเนี่ยหนูฝันว่าดูหมอทั้งคืนเลยเนี่ยพี่บอกสงสัยน่าจะ
จัดรายการ น่าจะได้แล้วล่ะใกล้แล้ว
ทำงานหนักเกินไปจ้าอย่างนี้น่ะ
ไม่แต่ผมเจอมานะพิธีกรรายการหมอดูหลายคนแล้วนะเดี๋ยวนี้เป็นหมอดูเองเยอะเลยนะ
จริงเหรอคะ
เสร็จแล้วที่น้องขวัญพูดเรื่องขวัญฝัน
ไม่แต่เราก็ได้ความรู้ไงคะอาจารย์เนาะเหมือน
แต่เรื่องฝันนี่ผมจะมาเข้าเรื่องฝันนิดนึง
ค่ะ
ขวัญเคยฝันเห็นไหม ท่านผู้ชมเคยฝันดีนะขวัญเคยฝัน
อ่ะ
ร้ายบ้างไหม
อุ้ยเคยอาจารย์
แล้วทำยังไงครับจะแก้ยังไงฝันร้าย
แก้ยังไงเหรอ
อันที่ผมจะบอกวิธีแก้นะมันมีวิธีง่ายๆนะ
อ๋อมีด้วยเหรอคะ
มีถ้าเกิด ขวัญเคยฝัน <laughs> ผมเก่งนะ
ถ้าเกิดว่าหนูฝันร้ายจริงๆแล้ววิธีแก้หนูก็จะไปทำบุญกรวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
แต่จริงผมบอกง่ายเลยนะครับถ้าเกิดคุณฝันร้ายคุณตื่นขึ้นมานี่นะฮะคุณห้องน้ำเลยฉี่ทิ้งไปเลย
อืม
ง่ายไหม
ฉีกทิ้ง
ฉี่
ฉี่อ๋อ
ปัสสาวะทิ้งไปเลย
ปัสสาวะทิ้งไปเลย
ปัสสาวะทิ้งไปเลย <laughs> ฟังแล้วดูดีไหมปัสสาวะทิ้งไปเลย
ปัสสาวะ
นี่คือเคล็ดจริงๆนะ
อ๋อ อ๋อไม่รู้เลยค่ะอาจารย์
เห็นไหมผมมาทำเป็นประจำเวลาฝันไม่ค่อยดีปุ๊บผมก็จะไปปัสสาวะก่อน
อา
ก็คือตื่นมาปุ๊บก็ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องพูดกับใครก่อน
อย่าไปคิดเข้าห้องน้ำก่อนเลย
เข้าห้องน้ำฉี่เลยแล้วเกิดว่าจะเอาแบบเขาเรียกเอาแบบ
อื ม
ตัดขาดเลยนะ
ตัดขาดเลยค่ะ
เวลาฉี่เนี่ยผมไม่ฉี่ลงโถผมฉี่ลงท่อ
โอ้
เห็นไหมมันทิ้งออกไปเลยแต่จริงมันลงโถได้ไม่ต้องไปซีเรียสเยอะแต่ผมอะหมอดูไงมันต้องเยอะ
อ๋อก็คือลงท่ออื มๆๆๆๆ อานิดหนึ่ง
มันต้องมีนิดนึงมันจะไป
ถ้าใครเคร่งก็ลงท่อเลย
ถูกเราจะไปแบบ
อืม
แก้แบบสามัญชนไม่ได้เราเป็นหมอดู
งั้นต่อไปนี้ต้องลงท่อแล้วค่ะ
ลงท่อเลยค่ะฉี่ไปเลยลาดทิ้งไปให้มันจบ
<chuckles> นจบ
เห็นไหมง่ายไหม
ง่ายค่ะอาจารย์
นี่คือฝันดีไง
อ๋อ
นะฮะไอ้ฝันร้ายไง
ฝันร้าย
ถ้าเกิดฝันดีเนี่ยคุณก็เก็บมาเป็นเรื่องดีๆเก็บไว้
อา
เนี่ยอย่างผมเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ผมเพิ่งไหว้ครูไม่วันอาทิตย์สิเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยเพิ่งไหว้ครู
ค่ะ ค่ะ อืมๆๆ
แล้วเชื่อไหมเช้าวันพุธฝันว่าอะไรรู้ไหม
ฝันอะไรคะอาจารย์
ขี่ม้า
อุ๊ย
แล้วก็กำลังจะเป่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเขาสัตว์อะ
อันนั้นดีไหมคะดีไหมดีนะเออดีดี
แบบ ผมว่าดีนะเพราะว่าเขาสัตว์ที่ผมฝันเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะขององค์ที่ผมนับถืออยู่2องค์
อ๋อ
นะครับก็คือพระศิวะก็จะใช้เขาสัตว์ในการเป่าใช่ไหมฮะ
อาๆๆๆค่ะๆอ๋อ
คือสังนั้นอีกเรื่องแต่ว่าเป็นแบบเขาควายอะนะฮะอีกองค์หนึ่งที่ผมนับถือก็คือว่าแม่ซำไนนะฮะเป็นเจ้าจีนผู้หญิง
อืมๆๆ พระศิวะ อ๋ออันนี้ไม่เคยได้ยิน
ซำไนผู้หญิงมี 3พระองค์องค์โตเนี่ย
อ๋อ
ท่านก็คือท่านใช้เขาควายเนี่ยเป็นอาวุธ
อืม ค่ะ
และองค์โตเนี่ยที่ผมก็เพิ่งรู้ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ
อืม
ตอนที่ผมสลบอะตอนที่ฉีดยาแก้แพ้แล้วสลบไปอยู่บนสวรรค์นะฮะไปเจอ3องค์ผู้หญิงนั่งคุยกันอยู่
ค่ะ อื มๆ อ๋อ
แล้วผมก็เลยมาถามครูบาอาจารย์ว่า3องค์นี้คือใครอยากรู้ผู้หญิง3คนเขานั่งคุยกันเขาไม่สนใจเราเลยแหละ
อืม
เพราะผมไปตอนนั้นผมเหมือนเด็กตอนที่ผมสลบนะไปโผล่หน้าโผล่ตาท่านไม่สนใจอะไรเราเลย นะฮะแล้วครูก็บอกว่าเป็นซำไนผู้หญิงบอกใครซำไนสมัยนั้นไม่รู้จักจริงๆเพราะว่าเราเนี่ยเราเป็นคนปัตตานีคนใต้เนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักแม่ซำไนเท่าไหร่
อืม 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 ค่ะ
เสร็จแล้วพอได้ไปสัมผัสถึงได้บางอ้อเพราะแม่ซำไนองค์โต
บางอ้อ
องค์ที่เป็นแม่ของเราเนี่ยแซ่ตั้ง
อืม ค่ะ
แซ่เดียวกับผมแหละ
แซ่ตั้ง
<laughs> เราแซ่ตั้งไงแล้วแม่องค์โตนี่คือแซ่ตั้ง
อ๋อ ค่ะ
เรารู้อ๋อนี่ไงถึงรู้ว่ามาจากตรงจุดตรงนี้แหละ
อืม
นั่นถึงบอกท่านผู้ชมไงบอกว่าแต่ละอย่างนะเราได้เจอเราได้อะไรแล้วแต่เนี่ยเราบูชาเราศรัทธาเราเชื่อจุดนั้นทุกอย่างดีเอง
ค่ะ อืม อืม
ตอนนี้น้องขวัญเชื่ออะไรในจุดอะไรบ้างไหมศักดิ์สิทธิ์
เชื่อ
องค์ไหนล่ะ
จริงๆหนูก็เชื่อ
เธอไม่ต้องกระซิบเธอพูดดังๆได้เลย
ทุกองค์ เจ๊แบบ
เธอพูดเหมือนกับเธอจะให้เรารู้กันสองคนอย่างนั้นน่ะ
กำลังพิจารณาคิด จริงๆหนูก็เชื่อทุกองค์เลยค่ะพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ดีละ
หลวงพ่อแก่อะไรอย่างเงี้ยที่หนู
จริงๆจะบอกว่าเชื่อทุกองค์ดีรู้ไหมขวัญเพราะว่าการที่เราไหว้เราศรัทธาเราบูชาเนี่ยทำให้รู้สึกมีที่ยึดเหนี่ยว
ใช่ ค่ะ อา เหมือนทำให้เราสบายใจอย่างเงี้ยค่ะอืม
ถูกไหมล่ะ จริงผมเจอนักร้องลูกทุ่งนะส่วนใหญ่เลยนะฮะก่อนขึ้นเวทีน้องขวัญทำไหม ที่จะต้องไหว้ก่อน
อา
ถูกไหมแล้วมีบางคนอย่างรู้สึกวันนั้นน้องตรีถ้าผมจำไม่ผิดนะน้องตรีมีการแตะพื้นธรณีด้วยนะ
ทำ อา ใช่ๆๆค่ะ
ผมเห็นนะมีการแตะ
ก็จะแตะแบบขอบเวทีหรือว่าอะไรอย่างงี้อืม
เหมือนเปิดที่เปิดทางอ่ะขอแม่ธรณีขอเจ้าที่เจ้าทางกันนี่แหละเห็นไหมความเชื่อไงแล้วเวลาทำอย่างนั้นแล้วผมถามน้องขวัญเนี่ยซึ่งเป็นศิลปินด้วยเนี่ยนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดน้องขวัญได้ทำอย่างนี้แล้วเนี่ยเวลาน้องขวัญขึ้นเวทีมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
อืม เราก็ต้องมั่นใจเกือบ100%นะอาจารย์เพราะว่าเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเราแบบ
เห็นไหม
<tsk> โอเคเวทีนี้คือแบบเราขึ้นมาแล้วเราได้ขึ้นแล้วเราต้องมั่นใจ
เป็นวิของเราละ ถูก
ใช่
เนี่ยเห็นไหม
อืม
มันเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเอง
ค่ะ
เมื่อเราขึ้นเวทีปั๊บเวลาน้องขวัญไปพูด อะไรก็แล้วแต่เนี่ยรู้สึกมั่นใจรู้สึกมันเต็มปากเต็มคำไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วเวลาขึ้นเวทีนะถามนิดนึงสมมติเราต้องขึ้น 2-3 ครั้งเนี่ย
ค่ะ
ไหว้ 2-3 รอบเลยไหม
ก็เหมือนกันค่ะอาจารย์
<laughs> อาจารย์ไว้แซว
เหมือนกัน ไหว้ไปเลย
<laughs> ไหว้เลยใช่ไหม
ก็ไหว้ค่ะไหว้จริงๆก็ไหว้แต่ว่า
โอเคโอเค
อย่างครั้ง2ครั้ง3เราก็อาจจะแบบแค่แบบแบบไวๆหน่อยไม่ได้แบบว่าท่องคาถาเหมือนตอนแรก
นะแบบไม่ต้องเรียกเยอะ แบบขอครั้งสองผู้ไหว้บอกแบบเมื่อกี้แหละ
อาสาธุนะอะไรอย่างเงี้ยแบบขอให้ดีเหมือนเดิม <chuckles> สนุกค่ะอาจารย์สนุก
<laughs> เอาแบบเมื่อกี้แหละอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นไงสนุกไหมเวลาขึ้นเวที ผมชอบนะเวลาศิลปินเนี่ยโดยเฉพาะลูกทุ่งเนี่ยผมชอบมากเวลาขึ้นเวทีหรือไปงานไหนก็แล้วแต่
อืม ค่ะ อืม
สังเกตให้ดีชาวลูกทุ่งของเราเนี่ยจะแต่งเต็มยศเต็มที่กันทุกคน
ใช่
เคยเห็นเสื้อยืดกางเกงยีนไปขึ้นเวทีไหมลูกทุ่ง
ไม่มีค่ะ
น้อยมาก
น้อย
ส่วนใหญ่ไปจัดเต็มอ่ะ
เพชร
ต้องเพชรแวววาวไว้ก่อนนะนี่แหละคือลูกทุ่ง
หน้าผมจัดเต็มเขาเรียกว่า
ใช่
ก็คือเหมือนโชว์ศักยภาพตัวเองออกมาให้เต็มที่คือว่าคืนนั้นเราต้องสวยที่สุด
ถูกต้องนะเราต้องแววที่สุด
ต้องแสดงความเป็นศิลปินออกมา
นะเอาเป็นว่าอย่างนี้น้องขวัญ
ใช่ ค่ะอาจารย์
ผมว่าท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มบ่นแล้วไอ้สองคนนี้คุยอะไรกันมากมาย
เดี๋ยวเบรก3ก็จะสวัสดีอีกรอบนะคะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันเต็มที่เลยนะ
ใช่เพราะว่าเบรก3นะจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์เขาเรียกว่าจะให้คุณผู้ชมเนี่ยเปิดสายเข้ามาโฟนอินนะคะเพื่อที่จะดูกับอาจารย์
ครับผม ได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะถามคำถามเนาะเขาเรียกว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยสัก 1-2 ข้อแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อคนอื่นๆด้วยเนาะคุณผู้ชมนะ
เอาเยอะๆเลย กันหน่ำกันโทรก็มาเอาให้สายไหม้ไปข้างหนึ่งเลย
เอาให้สายไหม้ไปข้างหนึ่งอย่างน้อยก็คนละ
นะ
1-2 คำถามนะคะเพราะว่าเผื่อให้สายอื่นที่รออยู่ด้วยเนาะจะได้หลายๆสาย
โอเค ได้นะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้เดี๋ยวเราตกลงกันก่อนคอก่อนที่สมมติคอติดแล้วนะฮะถ้าเกิดดูทีวีอยู่ให้ปิดเสียงทีวีก่อน
ค่ะ
เสียงจะได้ไม่ดีเลย์กัน
ใช่
นะแล้วก็ฟังแต่ในโทรศัพท์แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะ
ใช่
โอเคครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวมาช่วงหน้าเปิดสายโฟนอินดูดวงกับอาจารย์ค่ะ